ดอกนี้ นางงามของมื้อนี้เลยจ้ะ พี่น้อง เห็ดหม่องนี้ตุ๊ปุคล้ายๆกันเลยจ้ะเบิ่งมื้อนี้เก็บเห็ดได้แต่ดอกงามๆพี่น้องเห็ดซ้อนมาจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้ามื้อนี้พาพี่น้อง FC มาตามล่าหาเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้าพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ดเมืองนอกค่ะพี่น้องโอ้ยสะออนอันป่าเห็ดเขาเจ้าเนาะจ้าต้นไม้งามงามลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดผึ้งหวานสวยๆงามๆเก็บมันๆรัวๆอีกบ่เนาะจ้า ไปจ้าพี่น้องลุยกันจ้า
เห็ดผึ้งเนยจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เจอแล้วพี่น้องโอ้ยเห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ้ยพูด
ตุมุติมิอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่จ้าพุ่นน่ะ อันดอกน้อยๆก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเวลาอันย่างจังซี่ก็ต้องระมัดระวังนี่จ้าเพราะว่าใบไม้คลุมจ้า
โอ้ย อยู่ใต้ขอนไม้พี่น้องมีแต่ขา จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ปาดพุระทากกินไปแล้ว พี่น้องเอ้ยพุระแม่นอิหยังมาดุด สงสัยสิแม่นหมูป่าจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึง โอ้ยหมูป่าดุดไปแล้ว มึงพี่น้องมีแต่หัว โอ้ยแม่งเหรอ ลุงจอดก็เอิ้นเอาเห็ดนะพี่น้องเอ้ย ตาเป็น ดอกเล็กๆก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดกำลังออก เห็ดกำลังสิออกนะจ๊ะ เห็นยังสิก็โอ๊ตเก็บบ่ได้ดิพี่น้องอันสิเอาไว้ก็ ย่านอันทากมาแทะมากินนะจ๊ะคันบ่เห็นไข่อยู่ <laughs> คันเห็นแล้วป้ายุบ อันมันจังใดล่ะมันคันไม้คันมืออยากเก็บไหมพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่า FC ก็สิว่าอัน ดอกน้อยๆก็เก็บนอนนะ เห็ดผึ่งอันขาเนยจ้ะ ผึ่งขาเนย ว่าสิมาเก็บเห็ดเนื้อไก่ไปทำเมนูแซ่บๆสู่พี่น้อง FC กินเพราะว่ามี FC เพิ่นขอมาเบิ่งค่ะพี่น้องเขาเฒ่าหมดแล้วจ้าพู้นอ้อมขอนมึงแน่พี่น้องเอ้ย น่าเสียดายจ้าเลยบ่ได้เฮ็ดให้ FC ชมซ้ำจ้าพี่
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยงามงามเบิ่งเนี่ยพี่น้องพูดอะ พี่น้อง มันแม่นอิหยังมาอัน ลมใบน้ำหมูป่าเด้พี่น้องเอ้ยป้าด นางงามของมื้อนี้เลยจ้ะ สวยไหมจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้าพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเอ้ย หมูป่ามันหลุดไว้ถ่ายมาจ้าพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ไป สวยๆเลยจ้ะ แม่นอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องงามบ่จ้ะ เห็ดหม่องนี้งามงามเลยพี่น้อง ใส่ตะกร้าเลยบัดนี้ Oh, war schon wieder mal. Die sind noch nicht so groß, noch klein. ว้าดอกเล็กๆเยอะเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เดินก็ต้องระมัดระวังค่ะ ย่านเหยียบเห็ด ดอกเล็กๆหลายเลย มาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บเห็ดผึ้งหวานนำกันจ้า เออดอกนี้พี่น้องไปปลูกแล้วตาหักนะ เอ้ยพี่น้องพูดอะ ตางามๆโอ้ๆเลยจ้ะมื้อนี้ ไปเดินต่อพี่น้องอุ๊ยขนแต่หัวออกมานี่ปาดปาดปาด โอ้ย เลิกเลยจ้ะพี่น้องเขาอยู่ตั้งลึกเลย ปาด หนึ่ง ปาด โอ้ยขายาวยาวพี่น้อง ดอกเมื่อกี้เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้เนาะนี่เนาะเบิ่ง นั่นล่ะปาดพูดอะ โอ้ อยู่ลึกลึกเขาอยู่อันไปหากไม้หาไปอยู่งัดนี่หัวเขาก็สินี่เนาะจ้ะ อยู่ลึกอีหลี พูดอะมีแต่หากไม้ โอ้ย นี่เป็นไงจ้ะพี่น้องไปอยู่งัดเมื่อกี้พูดอะหัวหักเลย ค่ะคุณพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ ปุ๊เลย ปุ๊ติ๊กติ๊ก ใส่ลุงจอด <laughs> มื้อนี้ลุงจอดเมื่อยจ้ะพี่น้อง คืออันเพิ่นปวดฟันนะจ้ะพี่น้อง เมื่อยปวดฟัน อันยังพาป้ายุมาอยู่ ป้ายุบอกว่าไปหาหมอก็บ่ไปนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าเอวเห็ดผึ้งหวานสิเฒ่าก่อนนะ ดอกนี้ ค่ะ แมงจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ พี่น้องจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กันนะจ๊ะ ฮากไม้จ้ะ โอ้ มีดดวงนี้ มีดเล่มนี้เข้าดีจ้ะพี่น้อง ตัดจึกๆ เลยนะจ๊ะเนาะ คือสิถืกใจเอฟซีหลายท่านอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มีดเล่มนี้ พี่น้องพุ้นนะ พี่น้องเอ้ย ได้ครึ่งตะกร้าแล้ว ไปต่อจ้ะ
ลุงจอดเลิกงานมาก็พามาเข้าป่าจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ด ปาด ลุงจอดพ้อไว้ดีจ้ะพี่น้อง สี่ดอกพะนะ เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ เก็บหม่องหั้นหม่องนี้ก็ได้เยอะเนาะจ้ะพี่น้อง เอ้า ดอกนี่คือสิบ่ได้แล้วจ้ะนี่ Nee, dit is kapot นะ นี่ แมงเจาะแล้ว ปาด ดอกนี่พี่น้อง ขอถ่ายรูปก่อน งามเลยจ้ะ ยามมื้อแลงยุงก็หลายหลายพี่น้องจ้ะ เห็ดหม่องนี้ตุ๊ปุคล้ายๆ กันเลยจ้ะ เบิ่งแหน่ มื้อนี้เก็บเห็ดได้แต่ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดซ้อนมาจ้ะ มีแต่ดอกอันอ่อนๆ พอดีพอดีเลย มื้อวานนี่ไปเก็บนี่ ดอกน้อยป้ายุก็เอา ป้ายุเห็นทากเขาอันกินไปเยอะนะจ้ะ ก็เลยเก็บเอาดอกน้อยๆ ไปนำเนาะจ้ะเนาะ พวกสันก็ทากออกมากินหมดนะ กาใหม่มาพี่น้อง <laughs> จ้า ตะกร้าใหม่มาเก็บเห็ดมื้อนี้ จ้า งามเหมือนกันเลยจ้า เข้าบ้านแล้วติบัดนี้ เข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแหน่เด้อจ้า บ้านจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า